สวัสดีครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ก่อนนอนฟังทางนี้ครับ สวัสดีพี่น้องอสมครับ ก่อนนอนมาดึกครับคลิปนี้ ความจริงเรื่องนี้ก็ เกี่ยวข้องกับอสมครับ ก็คือคู่สมรสอสม ต้องทำไม่เกินวันที่ สิบสี่ มีนาคม หกหก นะครับ ส่วนอสมไม่มีปัญหา เพราะว่าอสมนี่ได้รับค่าบริการวันที่ สิบห้า เสร็จแล้วก็จะมีการหักฌกสอสมนะครับ ส่วนคู่สมรส ถ้าไม่ได้เตรียมการไว้ดีอาจมีปัญหาอาจหักไม่ได้นะครับ เขาจะหักวันที่ สิบห้า คู่สมรสต้องทำนะครับ ทำภายในไม่เกินวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกหก ทำอะไรครับ ก็คือ คู่สมรสอสมท่านใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสมสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่ม หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คนนี่แหละ ก็จะถูกหักเงินไปช่วยสมาชิกเสียชีวิต จะถูกหัก สามร้อยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ นี่แหละครับสิ่งสิ่งสิ่งที่จะต้องทำก่อนวันที่ สิบห้า มีนา ก็คือทำภายในวันที่ สิบสี่ มีนา ก็คือเอาเงินเข้าธนาคาร สามร้อยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ คู่สมรสอสมครับ ทำภายในวันที่ สิบสี่ นะครับ เพราะวันที่ สิบห้า ไม่ทัน เขาหักแล้ววันที่ สิบห้า นี่ นอกจากนั้นนะครับ คู่สมรสอสมรายใดนะครับ ที่เดือนก่อนไม่ได้หัก สามร้อย ยี่สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ คือ คู่สมรสอสมรายใดเนี่ยโดนหัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ไปเมื่อเดือนมกรานะครับ โดนหัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทไปเมื่อเดือนมกรา แต่พอเดือนกุมภาเนี่ยไม่ถูกหัก สามร้อยยี่สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ กลุ่มนี้ก็ต้องเอาเงินเข้าด้วยนะครับ เอาเงินเข้า สามสองสองจุดสี่ศูนย์ นะครับ สรุปนะครับ คู่สมรสอสม รายใดที่ไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยนะครับ ต้องเอาเงินเข้าธนาคาร สามสองสี่จุดเจ็ดสอง ภายในวันที่ สิบสี่ มีนา เพื่อให้หักได้วันที่ สิบห้า มีนาครับ ของรอบนี้ ส่วนใครค้างจ่ายเดือนกุมภา สามสองสองจุดสี่ศูนย์ ก็เอาส่วนนั้นฝากเข้าด้วย ก็ฝากรวม สอง เดือนแล้วครับ ของเดือน กุมภากับของเดือนนี้ด้วย นะครับ นี่คือต้องทำภายในไม่เกิน สิบสี่ มีนาหกหก เขาจึงจะหักได้ สิบห้า มีนาหกหก เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ความเป็นสมาชิกฌกสสมและ สมาคมคุ้มครองครับ สวัสดีครับ